สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะขณะนี้เจ๊ตุ่มพามาชมสวนอินทผลัมนะคะ อยู่ใกล้บ้านเจ๊ตุ่มเองค่ะ อยู่ที่อำเภอของเจ๊ตุ่มนี่แหละค่ะ อยู่ใกล้บ้านไม่ต้องไปไกลแล้วค่ะ สวนเปิดใหม่เขาเปิดมาได้3 ปีแล้วแต่เราไม่รู้ เราเพิ่งเห็น <laughs> ถ้าลงคลิปเราเพิ่งเห็นนะคะนี่ค่ะสวนอินทผลัมมาพี่น้อง หวานนะคะ หวาน
หวานกับหวานนิดนึงเด้อ
เห็นไหม มีเยอะนะคะเขายังไม่เปิดไอ้ที่เขาเปิดก็เปิดเป็นบางต้น เนี่ย ต้นนี้เขาเปิด เจ๊ตุ่มก็ มาดู วันนี้มีโอกาสได้ มาเที่ยววันนี้โอ้อากาศเป็นใจไม่แดดไม่ร้อนฟ้าไม่เปิด แต่อบอ้าวอยู่อบอ้าวแต่ว่ามันไม่มีแดด พามาชมสวนอินทผลัมนะคะ ค่ะพี่น้อง สวยค่ะ มาชมด้วยกันนะคะพี่น้อง สะออนเนาะ เขาปลูกได้เขาทำได้บ้านเจ๊ตุ่มก็มีอยู่3 ต้น แต่ต้นหนึ่งกำลังเป็นลูกแต่มันเล็กๆนิดเดียว <laughs> เดี๋ยวเวลาจะไปถ่ายดูของเจ๊ตุ่มปลูกมาได้3 ปีอันนี้เขาบำรุงมาดีมาก เขาบอกเขาเปิดมาขายมา3 ปีแล้วแต่เราเพิ่งจะมาเห็นนะคะพี่น้อง เราเพิ่งจะเห็นเขาลงเฟซ นี่ค่ะ
นั่ง
เดี๋ยวจะพาไปชมสีแดงเดี๋ยวเราเห็นสีแดงแล้วพี่น้อง จะพาชมสวนสีแดงอู้สวนเขาใหญ่ มีเยอะ แล้วก็มันต้นยัง อันนี้แสดงว่าเขาเก็บขายไปแล้วมั้งเนาะ ก็ห่ออย่างดี2 ชั้น3 ชั้นนะพี่น้อง เนี่ยสีแดงเดี๋ยวพามาดูพันธุ์สีแดง นี่ค่ะ พันธุ์สีแดง พันธุ์สีแดงพี่น้อง
ได้ไปขายตลาดส่วนมาก มื้อนี้เสาร์อาทิตย์ก็จะมาลูกตอนนี้มันขาย บ่พักเที่ยงฟังมาเลย
เจ๊ตุ่มมาเจ้าแรกเลยนะวันนี้เช้าเช้า
สีแดงก็มีได้ล่ะแต่ละผู้ถ่ายรูปอ่ะ
สวยไหม
นี่อันนี้เขียวนี่อย่างนี้ เขียวมันปลูกปันไดเพราะว่าเขาบ่ได้บ้าน
มาพี่น้อง
กินได้ต้น
วันนี้เข้าชมสวนอินทผลัม
นั่นมันเกิดนะ
ปลูกมันอยู่เรื่อย
สีแดงนี้พันธุ์อะไรพันธุ์บาหินหรือเปล่าไม่รู้นะ
หมูนั่นแหละเขาขัดออกมาให้เขา
มีหลายสี
ใส่กล่องต่างหาก
ไปทั้งกันเหรอพี่
ตามไปสวนดีนะ
วันนี้สวนจิตใจเป็นจังไดของเพิ่นใหญ่งามที่เพิ่นว่าเพิ่นได้ขีดบ่ร่อนขีดบ่ร่อนไม่ขาวลูกเลย เขาว่างาม
มันก็งามกว่านี้อยู่แต่ว่ามันบ่ลายมันบ่ลายแบบนี้
งามกว่า บ่หลายแล้วของเพิ่นของเจ้าของ
จะมาลดชาติเขาว่าปีนี้บ่ได้
แม่นว่า
นี่หวานหลายเด้อยู่นี่
อันนี้คือจังไห้พันมาเนาะแต่ก็มาปลูก
เจ้าให้เก็บมาคนเดียวเขาว่า
มาชมบรรยากาศสวนอินทผลัมอันนี้พันธุ์สีแดงนะคะพี่น้องสีแดง
ไปบอกว่าสวนน้ำตาลสวนอีสานแต่ว่าต้องฟังผู้เจ้าเป็นมันกินแต่เฮาบ่กล้าเว้า
แต่ว่าตามประสบการณ์เคยซื้อแบบนี้
จ้าอันนี้หลายนี่
ติด
หลายนี่คือตัวข่อยนี่บ่ได้
โอ้ลายมันตากแดด
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านวันนี้โอ้ยชมเต็มที่เลยพี่น้องอินทผลัม มาสวนอินทผลัมนะคะ
เขียวเก็บออกบ่มีไป คนมาช่วงเช้า
อันนี้สีแดงพันธุ์สีแดง
ถ่ายรูปเด้อผู้ชายนั่น
<laughs> นี่พันธุ์สีแดงค่ะ
โอ้ยไปอยู่นู่นสวนนู่นสวนนี่
เจ้าถ้าสมมุติว่าอยากได้พันธุ์เกสรตัวผู้เฮาแม่นบ่ อันอยากได้พันธุ์คือว่าเอ๊ะน่าข่อยปลูกเฮาก็บ่การันตีได้ว่าตัวนี้เป็นตัวแม่แซ่บแท้บ่กล้าเว้า
แซ่บ บ่
บ่กล้าเพราะว่าเฮาเม็ดเฮาเว้าความตรง ถ้าสมมุติว่าผู้ใดเพิ่น ถ้าสมมุติว่าผู้ใดเพิ่น
อันนี้เขายังไม่ห่อหรือว่าเขาโชว์ก็ไม่รู้
ดีก็คือดีคือของข่อยกลายพันธุ์ดีเห็นไหม
อันนี้ไม่ห่อหรือว่าโชว์
กลายพันธุ์ดีมันหลายพันธุ์เนาะ ถามว่ามันจะกลายพันธุ์ดีเพราะว่าเขาปลูกเม็ดน่ะ มันจะได้เปรียบ นั่นแล้ว
10กว่าต้นเหลือ3ต้น
เป็นอย่างก็เหลือน้อยแต่
มันแรงงัวเหยียบตายเบิด
มันเกี่ยวกับแต่ว่าขอหนึ่งก็คือกะดวง
ดวง
ดวงนี่เขาใส่กับคูยาตัวนั้นรอไปเลยนะ ใส่กับคูเพราะว่าเขาไม่ได้ใส่สารเคมีเด้
พาชม
ดวงก็
อันใส่ <laughs> เป็นจังได ผู้ชายรูปซีมเนี่ยบ่นอ
เจาะยอดขาดหมดหลัดขึ้น
ผู้ชาย
แม่
มาใหม่อีก
รูปไม่ได้ชิม
ตัวดวงสำคัญ
ฟันไม่ดีชิมไม่ได้
ตี
<laughs>
เอาเป็นอย่างคือวางสั่น
มันมีฟันเขียว
อ้ายซ้ำนี่มันบ่ทันได้ถือว่าเบิดดอกแควนะ
<laughs> หมูมันหมดเลยยาย
เอ๊ะมันมีต้นสุกกับบ่มี สุกต้นนี้กินสุกอะขายกล่องละ50 บาท แต่ว่าบ่ทันสุกนี่
อืม
นี่ล่ะหน้าข่อยคือ
โอ้หมูกินทุกน่ะ
แม่นค่ะ นี่เนื้อหลายหลายเนี่ยมันสิมีหน่วยสุกบ่ฮือเฮาไปเบิ่งบ่
อืม หมูกินทุกขายของ
อัน บ่ทันหมู่เลยบ่ทันกันเลยกล่องละ50
อืม
บาทนึงอันนี้เพิ่นก็กำลังจะเริ่มแล้วเด้นี่นี่กินสุกสองต้นคู่กันเลย
อืม อืม
นี่ กินสุกกินสุกเลยเพราะว่าผู้ใดสิกินดิบกินบ่ได้เลย
มันฝาดอืม
อันที่บ่ห่อเป็นไรยายบ่ทันห่อบ่ทันถึงเวลาห่อ
จ้า ใส่อันต้นใด
เอาเปิดเราเปิดต้น
นั่นน่ะ
เปิดเมื่อ
บ่
บ่
กี้นี่
บ่อันน้อยๆมันบ่ทันถึงเวลาห่อหรือว่าหรือ
อันนี้น่ะ
โอ้อันนั้นข่อยบ่ได้ผสมเอาค่ะ
ไง
เพราะว่ามันเป็นแสก
อ๋อ ธรรมชาติ
บ่มันเป็นแสกคือเฮาแบบว่ามันออกมาเบิ่งบ่สวยแล้วนี่นี่เอาผู้บ่มีแขวเอา
อ๋อ
กำลังเริ่มสุกมันมีสองต้นกินสุกค่ะนี่นี่
อ่ะ
มันเป็นแบบไหนกินสุก
ไม่มีฟันก็ให้ได้มีให้กิน
เอา เนี่ย
เพราะมันอ่อนเนี่ย
มันอ่อนมันนุ่มหวานมันหวานเด้น่ะเด้โอ้ยแล้วบางคนลวงเอา
อือหือ
ตัวนี้แหละนี่แหละเขาเก็บใส่กล่องขาย
กินไก่ แม่นแต่ว่าตู้ข่อยส่วนมากนี่ก็แล้วแต่ลูกสาวนี่ดี เนี่ยแล้วบางคนสุกเด้นี่เพิ่นสุก
อื้อหือ หวานพี่น้อง
อืมสุกนี่
หวานนี่ยังเอา
หวานมันหวานมัน
เอาถือเอา มันสุกนี่นี่เจ้าได้กินมันสุกถือว่ามันดีแล้วเนี่ยให้ไก่ไปพร้อมไปพุ่นแล้ว
อันสุกมันจะหวานมัน ไม่เคยกินอันสุกนะเนี่ย
โอ้ยเนาะ เนี่ยมันสุกหน้าแล้วเบิ้งมันสุกแซ่บอีหลีแซ่บบ่
หวานมันมากพี่น้อง
อืม
อ๋อนี่นี่ต้นนี้ยังเนื้อหลายนั่นสุก สุกนี่เพิ่นก็มาจองแต่ว่าเพิ่นลางคนเพิ่นเฮ็ดจังซี่เด้ขอปีกายเพิ่นเอาไปเป็นจานแล้วบัดนี้บ้านเพิ่นมีผู้เฒ่าแม่นบ่ไปแฝนไว้แล้วเอาถาดรอง
อืม ให้
อืม
มันก็จะโลนลงมามื้อละ5 ลูก6ลูกเพิ่นบ่อยากให้ผู้เฒ่ากินหลาย
มันร่วง อืม อืม
คือมันร่วงมาซ้ำใดก็กินซ้ำนั่นต่อมื้อพวกหมอพยาบาลเพิ่นมาเอาแหม
โอ้ย กินหลายแล้วมันเบาหวานเนาะนี่มัน
มันหวานไหล
แม่นค่ะ
หวานนะ
เนี่ยอันนี้อัน
หวาน
จันไหนว่าหมอจองจันนึงเหรอเนี่ยนี่
อืม
อันนี้ก็สุกยังกับบ้านหมู่บ้านสุกว่ะ
อืม
มันจะลวง หมอจองจันไหนเนาะเนาะบ่ทันได้เขียนให้เพิ่นตัวนี่ ไอ้เพิ่นจะมาเอาไปแฝนให้แม่เพิ่นกินซุปี
อ๋อกินคนเบาหวานผู้เฒ่า
จ้าเพราะว่า ผู้เฒ่าเพิ่น
หวานมากพี่น้อง
ถ่ายรูปเลยเด้อค่ะถ่ายเลยเอาแล้วนี่มันลวงมันเน่า
โอ้ยแม่เนี่ยบ่นอกก็กินหลายคนก็เป็นโรคเบาหวาน
นี่เห็นบ่เห็นบ่เจ้าจะฝ่าวได้ออย่าจะฝ่าวกินเด้อหมูมันสลัดลูกออกกับมีดูดนี่เห็นบ่
อืม
มันแม่นบ่เอาลองเบิ่งเนื้อหลาย
หวาน
แต่ว่าเฮาก็บ่มั่นใจดอกเพราะว่ามันบ่ทันได้นั่นมันดกหลายมันยันลูกออก
อืม
มันดกเกินไปแหม เนี่ยต้นเนี่ยดกดกมันสูงเนี่ยต้นนี้หลายก็ทุกต้น
โอ้กินละเอียด
โอ้อ้วนครับแล้วมันก็ค่อยๆออกใกล้ก็กินเนาะ
ขอบคุณค่ะพาชมสวนอินทผลัมนะคะวันนี้
โอ้ยหลายไว้
โอ้